สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้าน Nine ชาบูนะครับ อยู่ในโลตัสสาขาเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ก็เป็นร้านใหม่นะฮะ แต่เดิมตรงนี้ก็เป็นร้านพระรามเก้าไก่ย่างมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไปให้นะครับ ร้านนี้ก็เป็นชาบูสายพานนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ ชาบูสายพานเก้าบาทนะฮะ เมนูเสียบไม้ก็เก้าบาทนะครับ ถาดเล็กเก้าบาท น้ำจิ้มเก้าบาทนะฮะ ถาดใหญ่สามสิบเก้านะฮะ ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่ก็คือโฉมหน้าน้ำจิ้มนะครับ นี่นะครับ อาหารก็จะเลื่อนมาบนสายพานแบบนี้แหละครับ ต้องการอะไรอยากกินอะไรก็หยิบได้เลยนะฮะทุกคน อย่างประเภทนี้นะฮะ หยิบเป็นไม้ก็ไม้ละเก้าบาทนะครับ ปกติลูกชิ้นไส้กรอกข้างนอกขายไม้ละสิบบาทนะฮะ แต่ว่าที่นี่คิดไม้ละเก้าบาทเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็มีน้ำจิ้มมาเสิร์ฟนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มหม่าล่านะครับ เดี๋ยวเราคนน้ำจิ้มหม่าล่ากันก่อนนะฮะทุกคน นี่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็มีน้ำซุปมาเสิร์ฟนะครับ ผมก็สั่งเป็นน้ำซุปน้ำดำนะฮะ จริงๆเขาก็มีให้เลือกหลายประเภทนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปน้ำดำ น้ำซุปต้มยำน้ำใส ต้มยำน้ำข้น หม่าล่า ราเมง แล้วก็ซุปใสนะครับ ถ้าอยากแซ่บๆก็ให้กินน้ำซุปต้มยำ น้ำใส น้ำข้น หรือไม่ก็หม่าล่านะครับ ก็ทุกอย่างก็เก้าบาทหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือผักนะครับ ถ้าเป็นเซตใหญ่นะฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่สามสิบเก้าบาทนะฮะ เซตใหญ่ก็มีทั้งเนื้อ มีทั้งซีฟู้ด อาหารทะเลนะครับ มาม่าวุ้นเส้นก็มีนะครับ
เก้าบาทคอนโดเล็ก
มีเส้นเซี่ยงไฮ้ด้วยนะฮะ เส้นสีเขียวๆนะครับ ถ้าเป็นเล็กๆแบบนี้ราคาจะเก้าบาทนะฮะ แต่ถ้าเป็นคอนโดใหญ่นะฮะ สามสิบเก้านะครับ
กี่โมงไม่มีไม่มีอะไรเลย
แบบนี้ก็ไม้ละเก้าบาทนะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบไม้เสียบที่คีบนะฮะ บางอันก็จะมีที่เสียบไม้เสียบที่คีบนะฮะ ก็ถ้าหยิบออกมานะฮะ พอมาใส่หม้อเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถใส่ลงในนี้ได้นะฮะ ถ้าใครรู้สึกไม่อิ่มท้องเขาก็มีบะหมี่ให้นะฮะ บะหมี่หยก บะหมี่เหลืองนะฮะ มาม่าวุ้นเส้นก็มีนะครับ หรือว่าจะล้างท้องด้วยผลไม้ก็มีนะฮะ ก็มีแตงโมนะครับ ลูกชิ้นปลาลับบี้ก็มีนะฮะ กุนเชียงก็มีนะครับ นี่ครับหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยนะฮะ มีสี่ตัวนะครับ เวลากดไฟนะครับ กดปุ่มสีแดงอันนี้ก่อนนะฮะ Open นะฮะ กดปุ่มนี้นะครับ แล้วกดหรี่ไฟให้สูงขึ้นก็กดอันนี้นะฮะ ปุ่มขวานะครับ จะลดไฟลงก็ให้กดปุ่มซ้ายนะฮะ ครับก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะครับสำหรับร้าน Nine ชาบูนะครับ อยู่ในโลตัสสาขาเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ที่เสียบไม้ทุกอย่างก็ไม้ละเก้าบาทนะครับ คอนโดถาดเล็กก็ถาดละเก้าบาทนะครับ ถาดใหญ่ก็สามสิบเก้าบาทนะครับ น้ำแข็งเปล่าสองบาทนะฮะ ก็สามารถมาทานได้นะฮะ จะมาทานกับเพื่อนก็ดี หรือว่ามาทานกับครอบครัวก็ดีนะฮะ ยิ่งถ้าวัยรุ่นมาทานนี่ยิ่งสนุกนะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ